ผมเคยเล่าเรื่องอีแจนสุนัขอัลเซเชียนเพศเมียกับตาปลั่งมือซอด้วงสมัยที่ผมยังเป็นเด็กที่บ้านคุณตาในต่างจังหวัด เหตุการณ์ครั้งนั้นเกิดขึ้นเมื่อกว่า 40 ปีมาแล้ว เรื่องของอีแจนยังหาคำอธิบายไม่ได้ว่าเกิดขึ้นได้อย่างไร เวลาผ่านมาเนิ่นนาน มันนานจนทำให้นึกสงสัยไปได้ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นคราวนั้นอาจจะเป็นเรื่องบังเอิญหรือเปล่า แล้วก็ทำให้นึกถึงอีกเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นหลังจากเรื่องอีแจน10 กว่าปีตอนนั้นผมยังเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยช่วงปิดภาคเรียนวุฒิเพื่อนที่เรียนมหาวิทยาลัยด้วยกันชวนไปเที่ยวป่าที่บ้านบุไผ่ใกล้กับวังน้ำเขียวโคราชเพื่อนคนนี้มีรสนิยมเดียวกันกับผมก็คือชอบชีวิตกลางแจ้ง เด็กรุ่นผมในสมัยนั้นถ้าเป็นคนต่างจังหวัดและพูดถึงชีวิตกลางแจ้งร้อยทั้งร้อยก็หมายถึงเข้าป่ายิงนกตกปลาในยุคนั้นสัตว์ป่ายังมีอยู่ชุกชุมพวกเราไม่ได้ทำลายชีวิตสัตว์ใหญ่หรือสัตว์สงวนอย่างมากก็พวกนกกระต่ายหรือไก่ป่า วุฒิเองเป็นคนโคราชญาติคนหนึ่งของเขาเพิ่งไปซื้อที่ทำไร่ข้าวโพดแถวบ้านบุไผ่ ที่ดินผืนนี้ติดกับทิวเขาใหญ่และก็มีสัตว์ป่าชุกชุม เขามาชวนว่าน่าจะไปเที่ยวแถวนั้นกันสัก 2-3 วันผมตอบรับด้วยความยินดีเพราะไม่มีแผนการอะไรตอนปิดเรียนนอกจากกำลังจะกลับบ้านที่สระบุรี วังน้ำเขียวในยุคนั้นยังไม่ได้เป็นที่นิยมกันของชาวกรุงจนที่ดินแพงลิ่วเหมือนปัจจุบันนี้เพราะว่ายังเป็นอำเภอที่อยู่ห่างไกลมากไปมาแต่ละครั้งไม่ได้สะดวกสบายจึงยังไม่ได้เป็นที่ตากอากาศสำหรับคนต่างถิ่นพวกที่ไปอยู่ที่นั่นหรือไปซื้อที่ดินเกือบทั้งหมดก็เป็นคนที่ทำไร่ทำสวน ผมจำได้ว่าการเดินทางจากกรุงเทพเราต้องนั่งรถโดยสารประจำทางไปโคราชจากนั้นก็นั่งรถที่จะไปปราจีนบุรีผ่านปักธงชัยเพื่อลงกลางทางนั่งรถเล็กต่อไปอีกหลายกิโลเมตรจึงถึงที่หมายแถวบ้านบุไผ่ที่อยู่คนละฟากถนนกับวังน้ำเขียว พี่สนิทญาติของวุฒิเจ้าของไร่เอารถกระบะออกมารับเราถึงถนนใหญ่ตรงนั้นมีตลาดเล็กๆริมถนนจากตลาดไปตามทางลูกรังผ่านหมู่บ้านเล็กๆ 2-3 แห่งไปอีกราวครึ่งชั่วโมงก็ถึง ไร่แห่งนั้นอยู่ริมเขาที่ไม่สูงนัก พี่สนิทชี้ให้เราดูว่าเลยจากที่พักของเราซึ่งอยู่ตรงทางเข้าตัดข้ามเขาเตี้ยๆลงไปสู่พื้นที่กว้างใหญ่กลางหุบเขาซึ่งเป็นพื้นที่ทำไร่ข้าวโพด ตรงที่เราพักเป็นเรือนพักชั่วคราวเล็กๆอยู่ด้านปากทางเข้าไร่สร้างแบบง่ายๆยกพื้นราว1 เมตรด้วยไม้กระดานมุงสังกะสีนอกนั้นก็เป็นชานโล่งเป็นที่สำหรับนั่งเล่นรวมทั้งเป็นที่กินข้าวไปในตัว จากชานบ้านมีฝาไม้กั้นเป็นห้องนอนเพียงห้องเดียวเรือนพักชั่วคราวหลังนี้พี่สนิทยกให้ผมกับวุฒินอนส่วนตัวแกเองไปนอนบนเรือนยกพื้นสูงที่อยู่ใกล้ๆเรือนหลังนั้นเป็นเรือน2ชั้นกว้างขวางปูพื้นเสร็จแล้วแต่ว่ายังโล่งเพราะว่ามีแต่หลังคายังไม่มีฝากระดานกำลังอยู่ในระหว่างปลูกสร้าง เรือนพักหลังเล็กที่พี่สนิทให้เรานอนอยู่ใต้ต้นยางใหญ่ อีกด้านหนึ่งของต้นยางนั้นเป็นที่ทำครัว บ้านยังไม่เสร็จนอนกันแบบนี้ได้นะครับพี่สนิทบอก ไม่ต้องห่วงครับพวกผมเที่ยวป่ากันบ่อยอยู่แล้วเนี่ยเตรียมถุงนอนกันมาพร้อมเลย วุฒิพูดยิ้มยิ้มพยักพเยิดกับผมชูถุงนอนที่กำลังถือลงมาจากท้ายรถพร้อมกับเป้หลัง ตอนนั้นเองที่ผมเพิ่งสังเกตเห็นว่าพี่สนิทเลี้ยงหมาไว้หนึ่งตัวเป็นพันธุ์ไทยสีน้ำตาลเข้มขนมันปลาบตอนที่พวกเราขนของลงจากรถมันวิ่งปราดเข้ามาหาเล่นเอาผมตกใจถอยกรูดมันเข้ามาดมแข้งดมขาผมราวกับคุ้นกัน 2-3 ครั้งแล้วก็วิ่งไปดมวุฒทำอย่างเดียวกันอีกจากนั้นก็ไปอยู่ตรงขาพี่สนิท พี่สนิทก้มลงลูบหัวมันเนี่ยไอหมีแสนรู้สารพัดเลยล่ะตัวเนี้ย เห็นจะจริงอย่างที่พี่สนิทว่าไอหมีตัวนี้ไม่เห่าผมกับพี่วุฒิที่เป็นคนแปลกหน้ามันคงรู้ว่าเราเป็นแขกของเจ้าของมัน ไม่เหมือนหมาบางบ้านที่ผมเคยเห็นเวลาเห็นคนแปลกหน้าไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามเป็นเห่าขรม ขนาดเจ้าของบ้านออกมาดุมันยังเห่าเสียงดัง ตอนเย็นระหว่างกินข้าวพี่สนิทเล่าเรื่องทำไร่ให้เราฟังน่าสนุกผมจึงได้รู้ว่าพี่สนิทเป็นลูกคนโตของลุงของวุฒิ พอพ่อของแกเสียชีวิตแกก็รับมรดกเป็นที่ดินผืนนี้หลายสิบไร่ พี่สนิทไม่มีครอบครัวจึงตัดสินใจลาออกจากการเป็นข้าราชการครูมาเป็นชาวไร่เต็มตัว เมื่อ3 เดือนที่แล้วเพราะว่าเบื่อชีวิตราชการตอนนี้กำลังรอลูกจ้างอีกคนหนึ่งที่แกชวนมาอยู่ด้วยกันคนที่จะมาเนี่ยเคยทำงานเป็นภารโรงอยู่ในโรงเรียนที่แกสอนกำลังจะลาออกติดตามมาทำไร่ด้วย ผมยังจำได้ดีว่าไอ้หมีมีลักษณะพิเศษไม่เหมือนใคร ระหว่างที่เรานั่งกินข้าวคุยกันมันหมอบอยู่บนพื้นปูนซีเมนต์ข้างล่างกระดิกหางราวกับว่ามันฟังภาษาคนรู้เรื่อง พี่สนิทบอกว่าแกเลี้ยงมันมาตั้งแต่ยังเป็นลูกหมาที่บ้านเก่าในตัวอำเภอแม่ของไอ้หมีถูกรถชนตาย ตอนเช้าวันรุ่งขึ้นพี่สนิทพาเราสองคนออกไปตามทางลูกรังขึ้นเนินข้ามเขาไปในไร่เพื่อดูคนงานที่กำลังไถไร่เตรียมตัวปลูกข้าวโพด พอพวกเราขึ้นไปนั่งด้านหน้าของรถกระบะไอ้หมีก็กระโดดขึ้นบนท้ายรถโดยไม่ต้องบอก ถึงในไร่พอพวกเราลงจากรถมันก็กระโดดลง ตรงเนินสูงที่จะลงสู่ไร่มองเห็นที่ราบกว้าง พี่สนิทเล่าให้พวกเราฟังว่าที่ดินผืนนี้เดิมมีเป็นร้อยๆไร่สมัยก่อนให้ชาวบ้านเช่าปลูกพืชไร่ต่อมาพอลุงเสียชีวิตแล้วคนเช่าไร่หลายคนที่อยู่กันมานานมาขอซื้อ พี่สนิทก็แบ่งขายให้เพื่อที่จะเอาไว้เป็นที่ทำกินเหลือไว้เท่าที่จะมีกำลังทำได้เท่านั้น ระหว่างที่เราเดินดูอะไรต่ออะไรไอ้หมีก็จะอยู่แถวๆนั้นมันเดินตามเราห่างๆเวลาที่พี่สนิทคุยกับพวกคนงานมันก็ไม่ได้เห่าหรือแสดงอาการว่าไม่ชอบคนแปลกหน้า ตลอดระยะเวลา 2-3 วันที่เราอยู่กันในไร่ของพี่สนิทมันเป็นช่วงเวลาที่สนุกมากเพราะเพิ่งจะเสร็จจากการสอบมาหมาดๆการที่ไม่ต้องนั่งดูหนังสือเตรียมสอบทำอะไรมันก็สนุกไปหมด เช้าบางวันเราก็แบกปืนลูกกรดของพี่สนิทออกไปเที่ยวป่าแถวนั้นจนตอนบ่ายบางวันก็ลงเล่นน้ำในลำห้วยสายใหญ่ที่อยู่ด้านหลังไร่ บางวันเราก็ไปดูพี่สนิทกับพวกช่างไม้ 2-3 คนทำงานที่บ้านพักที่สร้างค้างอยู่ ตอนที่พี่สนิทต้องออกไปตลาดเพื่อซื้อข้าวของบางอย่างเราสองคนก็ติดรถไปที่ตลาดด้วย ตอนเย็นก่อนวันที่เราจะกลับบ้าน1วันพี่สนิทไปซื้อของสำหรับก่อสร้างบางอย่างแกก็เลยซื้ออาหารมาจากตลาด มีเบียร์แช่กระติกน้ำแข็งมาด้วยพวกเราก็นั่งคุยกันตั้งแต่ราว 6 โมงเย็นล้อมวงกันตรงชานบ้านที่เป็นไม้กระดานที่เรือนพัก วันนั้นลมแรงตั้งแต่ตอนบ่ายพอเริ่มมืดลมก็แรงขึ้นจนตะเกียงน้ำมันเล็กๆดับพี่สนิทลุกไปเอาตะเกียงรั้วแบบที่มีครอบแก้วมาจุด พี่สนิทเล่าถึงชีวิตการทำงานเป็นครูในโรงเรียนประจำอำเภอมาเกือบ20 ปี สมัยก่อนอำเภอเล็กๆแห่งนั้นถือว่าห่างไกลมากเราสองคนฟังอย่างสนุกตอนนั้นอากาศร้อนอบอ้าวมากขึ้นลมก็เริ่มแรงจัด เสียงใบไม้ที่ถูกลมพัดร่วงลงบนหลังคาสังกะสีกราวใหญ่ กำลังคุยกันอย่างออกรสออกชาติ จู่ๆไอ้หมีที่กำลังหมอบฟังเราอยู่ที่พื้นใกล้ๆก็เผ่นพรวดจากพื้นขึ้นมาตรงที่เรานั่ง เห่ากันโชคพี่สนิทเสียงดังแล้วก็พยายามเอาหัวของมันเข้ามาดันตรงหัวเข่าพี่สนิทแล้วก็เห่าเสียงดังผมแปลกใจมากตั้งแต่มาอยู่ที่นี่ไม่เคยเห็นมันเห่าแบบนี้ พี่สนิทดูท่าทางแปลกใจไม่น้อยไปกว่าเราแกร้องเรียกชื่อมันเหมือนพยายามปลอบไอ้หมีกระโดดลงจากชานบ้านไปทางบ้านพักที่กำลังก่อสร้าง เมื่อลงถึงพื้นก็เห่าเสียงดังท่าทางเหมือนตกใจอะไรสักอย่าง มันเห่าเสียงดังแล้วก็หันหน้ามาทางเราแยกเขี้ยวขาววับพวกเราแปลกใจว่าเกิดอะไรขึ้น พี่สนิทจึงลุกขึ้นคว้าไฟฉายแล้วก็เดินก้าวลงจากชานบ้านเดินไปทางบ้านที่กำลังก่อสร้างพร้อมกับไฟฉายจนถึงทุกวันนี้ผมยังไม่รู้ว่าอะไรทำให้ผมกับวุฒิลุกขึ้นลงจากชานบ้านตามพี่สนิทไปติดๆอาจจะเป็นอาการแปลกๆของไอ้หมีหรือความสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นที่บ้านซึ่งกำลังก่อสร้าง แต่มันเป็นเสี้ยววินาทีแห่งความเป็นความตายโดยแท้ ทันทีที่เราสองคนลงจากชานบ้านที่เป็นเพิงพักหลังนั้น พลันก็มีเสียงดังสนั่นหวั่นไหวไปทั่วบริเวณเราสองคนหันหลังไปดูพี่สนิทเดินกลับมาตรงที่เราสองคนยืนอยู่ส่องไฟฉายในมือหลังคาบ้านที่ที่เรานั่งยุบลงมาทั้งแถบเหมือนกับมีมือยักษ์มาทุบ ไม้ที่เป็นโครงหลังคาและแผ่นสังกะสีลงมากองอยู่กับพื้นไม้กระดานชานบ้านที่เรานั่งอยู่เมื่อครู่จนทำให้เพิงพักหลังนั้นดูเหมือนเศษเหล็กและเศษไม้กองมหึมา ด้านบนของกองเศษไม้และสังกะสีที่เมื่อไม่นานมานี้ยังเป็นหลังคามีกิ่งต้นยางที่มีขนาดใหญ่เท่ากับเสาบ้านพาดอยู่ เรายังเห็นแสงไฟจากตะเกียงรั้วที่ยังไม่ดับลอดออกมา ผมขนลุกถ้าพวกเรายังนั่งล้อมวงกันอยู่ที่เดิมจะมีสภาพเป็นเช่นไร ไอ้หมีเพราะไอ้หมีแท้ๆที่ทำให้เราลุกออกจากตรงนั้น ถึงตอนนี้ไอ้หมียืนอยู่กับพวกเราอ้าปากกระดิกหางอย่างที่มันทำเป็นปกติ ไม่มีท่าทางตกใจเหมือนที่มันแสดงก่อนหน้านี้สักนิดเดียว กระแสลมยังคงพัดแรงแม้ว่าตรงห้องที่พวกเราพักจะไม่ได้เสียหายแต่พี่สนิทบอกว่าอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่แบบนั้นยังไม่น่าวางใจให้พวกเราไปนอนบนบ้านที่กำลังก่อสร้างกันก่อน วันนั้นเราคุยกันถึงเรื่องนี้อยู่จนดึกคำถามที่หาคำตอบไม่ได้ก็คือไอ้หมีเห็นอะไรจึงตกใจถึงขนาดนั้น พี่สนิทบอกว่าตอนที่ไปดูบ้านที่กำลังก่อสร้างก็ไม่มีอะไรผิดปกติ หรือมันเห็นกิ่งไม้ใหญ่กำลังจะหักก็ยิ่งไม่น่าจะเป็นไปได้ อาจจะเป็นเรื่องบังเอิญหรือจะด้วยเหตุใดก็แล้วแต่ แต่ว่าในวันนั้นเราสามคนมีความรู้สึกเหมือนกับว่าคนที่ช่วยชีวิตเราไว้ก็คือไอ้หมีหมาแสนรู้ของพี่สนิทหมาไทยธรรมดาธรรมดาตัวหนึ่ง เช้าวันรุ่งขึ้นตอนลุกขึ้นสำรวจดูความเสียหายของเพิงพักหลังนั้น ยิ่งรู้สึกหวาดเสียวว่าถ้าเราสามคนไม่ลุกออกจากตรงนั้นในเสี้ยววินาทีนั้นป่านนี้อาจจะมีเรื่องเศร้าเกิดขึ้นอย่างแน่นอน กิ่งยางขนาดใหญ่กิ่งนั้นมีรอยแมลงเจาะข้างในตรงที่ติดกับลำต้นเป็นโพรงเขื่องๆไม่น่าแปลกใจเลยว่าเมื่อกระแสลมแรงอย่างเมื่อคืนจะหักลงมาทั้งกิ่ง ตอนสายวันนั้นพี่สนิทขับรถออกมาส่งเราที่บริเวณริมถนนตรงตลาดเพื่อรอรถประจำทางไอ้หมีกระโดดขึ้นหลังรถตามมาส่งด้วยและตอนที่ผมกับวุฒิล่ำลาเจ้าของไร่มันก็วิ่งเอาจมูกมาดมเราสองคนเหมือนกับที่ทำตอนเรามาถึง ผมยังจำแววตาของมันได้จนถึงทุกวันนี้ ผมไม่ได้มีโอกาสกลับไปเที่ยวที่ไร่พี่สนิทอีกเลยเมื่อเราเรียนจบเราแยกย้ายกันไปตามวิถีทางของแต่ละคน วุฒิไปเป็นปลัดอำเภอย้ายไปหลายแห่ง ตอนพบกันครั้งสุดท้ายเมื่อหลายปีมาแล้วเขาเป็นนายอำเภออยู่ในจังหวัดจังหวัดหนึ่งทางภาคอีสานเรายังคุยกันถึงเรื่องนี้อยู่เลย